กระแสความนิยมของกีฬาฤดูหนาวในเซินเจิ้น มหานครทางภาคใต้ของจีนกำลังเพิ่มสูงขึ้น ที่นี่มีอุปกรณ์กีฬาหิมะและน้ำแข็งในร่มที่ทันสมัย ทำให้เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางกีฬาฤดูหนาวของชาวเมืองเซินเจิ้น และนักท่องเที่ยวที่ต่างทยอยกัน สัมผัสโลกหิมะน้ำแข็งแอลป์เซินเจิ้น ซึ่งเป็นสนามกีฬาหิมะในร่ม เพื่อสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของหิมะ หิมะและน้ำแข็งนั้นสร้างแรงดึงดูดต่อคนภาคใต้ของจีนเสมอ เนื่องจากอุณหภูมิที่ร้อนทำให้หลายคนอาจจะไม่มีโอกาสพบเห็นหิมะตลอดชีวิต เมื่อปี 2022 ปักกิ่งเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกฤดูหนาว ทำให้ความนิยมกีฬาฤดูหนาวทั่วประเทศเพิ่มสูงขึ้น กีฬาฤดูหนาวเป็นกีฬาที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนรุ่นใหม่ ชาวเมืองเซินเจิ้นมีอายุโดยเฉลี่ย 32.5 ปี มีความกระตือรือร้นกับสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่นับวันจะมีมากขึ้น ทั้งนี้หมายความว่ากีฬาฤดูหนาวได้รับความยอมรับจากผู้คนทางภาคใต้ของจีนมากยิ่งขึ้น